สวัสดีทุกคนที่ดูช่อง Navee Betta นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา แจก wallet แล้วนะครับผมวันนี้วันที่ 7 แล้วนะครับผมก็ แจก 10 โมงนะครับ ก็แอปที่ผมจะใช้สุ่มนะครับ ก็เป็นแอปนี้นะครับ แล้วก็จะมา สุ่มจับกันเลยนะครับ ผมไม่รีรอและไม่รอรีนะครับ และไม่ซีซอและไม่ซอซีนะครับ นี่ครับ 10 โมงผมก็ อันนี้ไปแล้วนะครับ โอเคครับผมก็จะมาจับเลยนะครับ ผมไป โอ้ยครับตอนนี้ก็ มาให้จับแล้วนะครับผมชื่อทั้งหมด 14-15 คนนะครับ ผมก็ หมุนไปเลยครับ จังหวะนี้ได้ใคร ได้เป็น นนทวัฒน์นะครับผมนนทวัฒน์นะครับ ได้ไปนะครับผมดีใจด้วยนะครับกับนนทวัฒน์เพื่อนดีของเรานั่นเองนะครับผมเอาเติม Free Fire ให้กันนำเลยเพื่อน ผมก็จะแคปรูปนี้นะครับผม ไปบอกนนทวัฒน์นะครับผมแล้วก็จะมาสุ่มคนที่สองเลยดีหรือเปล่าครับผม คนที่สองจะเป็นใครนะครับ โอ้โหแล้วมีอะไรโฆษณา เป็น บังเบอร์นะครับผมคนที่สองนะครับเป็นบังเบอร์นะครับผม คนที่สองเป็นบังเบอร์นะครับผมก็จะ แคปรูปนี้ให้บังเบอร์ดูนะครับผมโอเค นี่นะครับผม แล้ว เรามาดูนะครับผมว่าผมโอนจริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับคนแรกผมก็โอนไปแล้วนะครับผมให้กับนนทวัฒน์นะครับผม50 วอนนะครับผมพูดจริงทำจริงนะครับ ผมไม่ขี้โม้นะครับผมบางเรื่องเท่านั้นเองนะครับ คนที่สองที่ผมจับได้ก็คือ เบอร์นะครับผมเพื่อเบอร์ของเรานั่นเองนะครับ ก็ ผมโอนจริงนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปอะไรออกมาก็ฝากดูด้วยนะครับผม